สวัสดีครับ ไก่ป่าไก่ต่อบ้านแพ้วครับ เลี้ยงเพื่อขยายสายพันธุ์ครับ นี่คือเจ้าอุลตร้าแมนครับ แต่คู่มันเสียดายครับ ไข่เป็นไข่คอกแรกด้วย เขาเป็นไข้หวัด หวัดคอดังสองวันไม่กกไข่ผมไม่ได้สังเกตเขา ไปทำงานกลับมาก็เดินมาดูมาดูบ้างครับ แต่ไม่ได้สังเกตเขาว่าเขาไม่กกไข่สองวันแล้ว พอดีมันเป็นวันที่สิบหกแล้ว อีกสองวันไข่ออก ก็เลยไข่ตายหมด ตายโคมหมดเลยครับ เสียดายครับไข่ เป็น เป็นแม่สาวด้วย เป็นไข่ชุดแรกด้วย แต่ผมก็เสียดายเลย ก็จะดูผลงานสักหน่อยว่าลูกออกมาเป็นไงมั่ง เห็นแม่เขาแดงดีครับ แม่เขาสายการนะครับ หน้าตาก็ดีพอใช้ได้ครับ พอได้ครับ นี่พ่อเขาก็จะอุลต้าครับ ก็เหลือตัวผู้ตัวเดียวในบ้านครับ แล้วแบ่งไปเพื่อนๆเลี้ยงหมดนะช่วงนั้นไม่ไม่ว่างครับ เดี๋ยวโควิดไปแล้วค่อยว่ากันใหม่นะครับ แต่ตอนนี้ลูกๆเขาก็มีครับ ลูกปนๆกันมาหลายพ่อก่อนจะแบ่งไปให้ครับ เลี้ยงรวมๆไว้ครับ อีกคอกหนึ่งครับ นี่เสียดายครับลูก อีกสองวันก็จะได้เห็นลูกแล้ว เขาไม่กก แต่ผมก็มาเลยต้องมามาฉีดยาให้เขา ก็เป็นยาหวัดคอดังครับ ที่มีขายทั่วไปครับ แล้วก็ เป็นยาตวง ที่ฉีดกันหวัดนะครับ คอดังสองตัวนี้ก็เอาอยู่ครับ เป็นออกซิไลน์ครับตัวนี้ออกซิไลน์ผมฉีดไปก็ ศูนย์จุดห้า ครับ ผสมน้ำเกลือนะครับ ผสมน้ำเกลือ ย้ำว่าน้ำเกลือนะครับ อย่าไปเอาน้ำตามเอ่อก๊อกหรือว่าอะไรมานะครับก็ควรเป็นน้ำเกลือหรือเป็นน้ำกลั่นดีที่สุดครับ มันจะสะอาดนะครับ ผสมไปน้ำยาก็ออกซิไลน์ผมใช้ ศูนย์จุดห้า ผสมน้ำเกลือไปอีกหนึ่ง อีกหนึ่งเอ่อประมาณครึ่งส่วนนะครับ แล้วก็ฉีดเข้าไป แล้วก็เป็นยาหวัดคอดังทั่วไปครับ ที่เขามีขายครับ ตามซุ้มต่างๆครับ ก็ มื้อเดียว ถ้าไม่เป็นมากก็เอาอยู่ครับ ถ้าเป็นเยอะก็สองมื้อครับ แต่ออกซิไลน์นี่ฉีดแค่ครั้งเดียวคุมได้สามวัน ส่วนใหญ่นะถ้าหวัดคอดังนะที่บ้านผมนะ ถ้ายาหวัดคอดังไม่มีจริงๆผมก็จะฉีดด้วยออกซิไลน์ครับ เพราะส่วนใหญ่จะครั้งเดียวครับ ไม่ต้องไปฉีดยาอะไรเพิ่มเอาอยู่หมดครับ หายแน่นอนครับ หาย แต่ถ้าเพื่อนๆมียา ตัวอื่นที่เป็นสำหรับ หวัดคอดังของไก่นะครับ ก็ฉีดร่วมด้วยก็ได้ครับฉีดคนละอกอะอกซ้ายกับอกขวา ตัวยาอย่างอย่างละข้างครับส่วนใหญ่ก็มื้อเดียวก็หายครับ ถ้าไม่เป็นเยอะ ครับเขาก็มีลูกบ้างแล้วครับแต่ว่าผมไปเลี้ยงปนๆกันอยู่ ได้สองเดือนแล้วครับ แต่เขาค่อนข้างสวยดีเหมือนกันครับ ครับก็ไม่ได้ลงคลิปนานด้วยครับติดธุระด้วยอะไรด้วย ครับเอาไว้โควิดไปแล้วค่อยว่ากันใหม่นะครับ ก็อยากจะอยากจะแบ่งไก่เพื่อนๆกลับมาเลี้ยงบ้าง เอาไว้ก่อนครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนครับที่เอาไก่ผมไปดูแลครับ ช่วงที่ผมไม่ว่างแล้วก็ มีภาระหลายอย่างด้วย ครับสำหรับคลิปนี้ก็ จบแค่นี้ครับแล้วสวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามไปด้วยนะครับ